ครับเอ่อวันนี้ก็เป็นโอกาสที่หนึ่งที่เรามาช่วยกันระดมพลังเพื่อที่จะพัฒนา ศูนย์เด็กเล็ก คือทุกอย่างอาจจะจัดดีอยู่แล้วแต่เป็นการจัดใน ได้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 ระดับหนึ่งนะครับ แต่ต่อไปเราก็ต้องพัฒนาให้เข้าสู่ตามคู่มือของ เอ่อมาตรฐานการ พัฒนาเด็กเล็ก ขององค์กรส่วนท้องถิ่นนะครับ ทีนี้เราไม่ว่าหน่วยงานไหนต้องเอาทฤษฎีระบบมาจับทีนี้เราลองมาจับดูว่าตอนนี้ศูนย์เด็กเล็กหรือองค์กรของเราอยู่อย่างไร ผมยกตัวอย่างเช่นตัว input คือตัวที่เราใส่ข้อมูลเข้าไปเช่น มาดูคน มาดูด้านเงินหรือประมาณวัสดุและอุปกรณ์ เทคโนโลยีอาคารเรียนอาคารประกอบ ซึ่งถ้ามองอีกทีหนึ่งในด้านอาคารและสื่อต่างๆก็ค่อนข้างจะพร้อม แต่ในเรื่องของคนเนี่ยต้องมี concept หน่วยงานโดยเฉพาะ หัวหน้าศูนย์นะครับซึ่งจะมีบทบาทที่สำคัญส่วนครูผู้ดูแลเด็ก ก็นำแผนการสอนไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนวัสดุอุปกรณ์แล้วน่าจะไม่ขาดแคลนแต่ที่ขาดแคลนตอนนี้คือในเรื่องของ การนำเทคโนโลยีมาใช้กับการเรียนการสอน ส่วนอาคารเรียนอาคารประกอบ ค่อนข้างจะมีครบตามปริมาณเด็ก อัตราส่วนพอสมควรทีนี้เรามาดูกระบวนการบริหารกระบวนการนี้สำคัญที่สุด เมื่อเรามีตัว input ครบแล้วทั้งงบประมาณทั้งคนทั้งอะไรคนที่ได้รับการพัฒนาแล้ว ต้องมองไปถึงกระบวนการบริหารกระบวนการเรียนรู้กระบวนการนิเทศแล้วก็กระบวนการประเมินผล นะ กระบวนการนิเทศ อาจจะทำได้หลายรูปแบบนะครับทีนี้เรามาดูการบริหารก่อน การบริหารนี่มันอย่างศูนย์เด็กเนี่ยประกอบด้วยสองส่วนก็คือเทศบาลเองคือกองการศึกษา นะ แล้วก็ในส่วนของศูนย์ นะศูนย์เองสพดเองนะครับ หน้าที่ในการทำงานตรงนี้ก็คือผอกองการศึกษาและก็ฝ่ายกองการศึกษาทั้งหมดทุกคน ซึ่งตอนนี้เราทำงานมาถึงตรงนี้ครับคือกำหนดโครงสร้างของ ของศูนย์เด็ก แต่ยังไม่ได้ลงลึกในเรื่องรายละเอียดอย่างอื่น เพราะฉะนั้นพอมาการจัดการเรียนรู้นี่ครูทุกคนต้องมีแผนครับและต้องนำแผนไปใช้ นะต้องนำแผนไปใช้ เพราะมันจะมีความสอดคล้องในเรื่องพอใช้แผนไปสักพักพอบันทึกหลังสอนมีปัญหาอะไรก็ต้องได้ทำวิจัยชั้นเรียนเพื่อแก้แก้ปัญหากับผู้เรียนซึ่งคู่มือของศูนย์เด็กเล็กนี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้กำหนดไว้ว่างานวิจัยนี่ จะต้องมีภาคเรียนละหนึ่งชิ้นเป็นอย่างน้อยนะแต่นี่เราไม่มี ซึ่งสมศเขาก็ประเมินตามคู่มือนี้อย่างแน่นอนครับ แล้วการนิเทศ การนิเทศมีหลายส่วน คือส่วนที่ทำได้ประจำก็คือจากนักวิชาการศึกษา อันนี้เป็นหน้าที่โดยตรงเลยครับ ทำหน้าที่เขาเรียก supervisor การนิเทศ นิเทศแบบกัลยาณมิตร เราจะใช้สิ่งจูงใจเขาเรียก motivation จะไม่ใช้ authority อำนาจมาบังคับกะเกณฑ์ แต่เป็นการแนะนำเขาเรียก coaching ในเรื่องของการเรียนการสอน อันนี้สำคัญมากครับ ส่วนการประเมินผลก็แบ่งเป็นสองส่วน ประเมินผลคน ประเมินผลเด็ก คนนี้ก็คือใครหน้าที่ของศูนย์ ที่จะประเมินเพื่อเลื่อนค่าจ้างหรือเลื่อนเงินเดือน อาจจะมอบภารกิจ สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้หน้าศูนย์ เพื่อที่จะลูกน้องใต้บังคับบัญชา จะได้เกรงอกเกรงใจ ไม่ใช่วิ่งข้ามไปศูนย์ วิ่งข้ามไปหานักการเมือง ซึ่งทำให้เสียระบบในส่วนนี้ และอีกอย่างหนึ่ง หัวหน้าศูนย์รู้ดีว่าใครคือเป็นคนทำงาน คนปฏิบัติงานอยู่ในศูนย์ ที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพ อันนี้ที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้คือการประเมินคน และการประเมินเราต้องประเมินเป็นระยะระยะระยะ และก็ไม่ใช่แค่ว่าประเมินโดยเอาดูโครงการมาดู เราประเมินต้องดูผลสัมฤทธิ์ เป้าหมายหลักขององค์การองค์กรของเราก็คือตัวสินค้า ตัวสินค้าก็คือคุณภาพของผู้เรียนเขาเรียกคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ทั้งสองปีและสามปี ซึ่งไปเกิดในเอาคำว่าเด็กเกิดอะไรขึ้นบ้างตามมาตรฐานการเรียนรู้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็ต้องกำหนดปฏิทินว่าปีหนึ่งเราต้องประเมินกี่ครั้ง อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เอาภาคเรียนละหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะส่งแล้วครูก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาดีมาเทียบปริ้นโน้นปริ้นนี้ไปส่ง ก็ถือว่าพ้นภาระตรงนั้นมันไม่ใช่ครับ มันไม่เกิดอะไรได้แต่เชิงปริมาณแต่คุณภาพไม่ได้ ส่วน output output ตัวนี้คือแบ่งเป็นสองอย่างครับ ตัวนี้ก็คือจำนวน จำนวน อันนี้คือเชิงปริมาณ สมมติว่าเด็กมีสิบห้าคนอ่าสิบห้าคนจบสิบห้าคน ก็จบจริง แต่ครับถามว่าจบ คุณภาพได้ตามที่หลักสูตรกำหนดหรือไม่อันอีกเรื่องหนึ่ง เพราะได้ในเชิงปริมาณว่าเด็กได้ผ่านกิจกรรมไปสิบห้าคนไม่ย้ายไปเรียนที่อื่น อันนี้คือครบตามปริมาณที่เรากำหนดเอาไว้นะผู้ที่จบ ส่วนเอาคำเนี่ยครับสำคัญมาก เพราะเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างพัฒนาการก็เรียกว่า behavioral นะ behavioral behave behavioral development development คือคือพัฒนาการของผู้เรียนตรงนี้สำคัญมากกับเอาคำเนี่ยค่อนข้างจะยั่งยืน ก็ sustainable development อันนี้ก็คือพัฒนาการที่ยั่งยืน คุณภาพของเด็กส่งผลต่อพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่หลักสูตรกำหนด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องประเมินจริงๆก็คือคือตอนท้ายนี่ครับ เราจะรู้ว่าคุณภาพอยู่แค่ไหน ถ้าคุณภาพไม่ดีเราก็ย้อนกลับมาดูกระบวนการที่สอง ว่าจบครบไหมแล้วก็มาดูกระบวนการ บริหารกระบวนการนิเทศและกระบวนการประเมินผล การประเมินผลบางครั้งถ้าเครื่องมือไม่ดีก็อาจจะเพี้ยนได้ แต่สำหรับเด็กเล็กค่อนข้างจะยากเพราะส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีการสังเกตเขาจะพัฒนาด้านพฤติกรรมเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้คือการมอง ทีนี้อิทธิพลส่วนอื่นถามว่าที่ส่งผลให้ต่อการพัฒนาผู้เรียนก็คือหนึ่งสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนี่ก็คือหนึ่งสภาพของสังคมชุมชน ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษามากน้อยแค่ไหน ถ้าเราเปิดโอกาสนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมเยอะ ผู้ปกครองก็เห็นความสำคัญก็จะนำพาศูนย์นี้ไปสู่คุณภาพอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ โดยเฉพาะเทศบาลเราเน้นในเรื่องของธรรมาภิบาลหกข้อ คือข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ participation คือการมีส่วนร่วม นะอันที่ อันที่สองก็คือความโปร่งใสในเรื่องการตรวจสอบในการทำงานได้ทุกเรื่องทุกราวนะครับ เขาในฐานะประชาชนก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลตามพรบของ พระราชบัญญัติข่าวสารข้อมูลปี สี่สิบ ได้นะครับ แต่สิ่งแวดล้อมอย่างอื่นเช่น สภาพชุมชนเป็นยังไงอยู่ในแหล่งอบายมุขหรือเปล่า ผู้ปกครองอยู่ในแหล่งอบายมุขหรือเปล่าก็ส่งผลต่อพฤติกรรมเด็กทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็พฤติกรรมของ สิ่งแวดล้อมด้านครูบุคลากรก็เหมือนกัน ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่บุคลากรมีการเรียนรู้ก็เรียกเป็นบุคลากรในการเรียนรู้ สามารถที่จะค้นหา ตัวเองแล้วก็มีความร่วมมือร่วมใจกันทำงาน มีความตั้งใจทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ของหลักสูตร ตรงนี้คนนี้ก็จะ work ไม่ต้องพัฒนาเยอะ ไม่ต้องเสียเวลามาพัฒนาใหม่นะครับ อันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะที่เราทำมาแล้วที่กำหนดโครงสร้างงานเนี่ยเราอยู่แค่ตรงนี้เองครับ เรายังไม่ไปถึงไหนมาไหนเลย ที่กำหนดโครงสร้างคืออยู่ในกระบวนการบริหารจัดการ และต่อไปก็อยู่ในการตรวจสอบแผนจัดการเรียนรู้การนิเทศการประเมินผล ต่อไป แล้วก็ส่งผลต่อตัว input ด้านปริมาณของผู้เรียน แล้วก็ ด้าน outcome คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ซึ่งทางศูนย์ หรือทางกองการศึกษาของเราจะ ทำต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอนำเสนอเพื่อที่จะได้ตรวจสอบว่าตอนนี้งานเราทำมาถึงไหนครับ ขอบคุณมากครับ